แบบมีเสน่ห์ที่สุด เชื่อผมป่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเวลาสมมติว่าคนมีแฟนอย่างเงี้ย เขาก็อยากให้แฟนอ้วนกันเพราะว่าแบบกอดอุ่นหรือ แบบหลายๆอย่างมันแบบมันดูน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วไงผมอ้วนอยู่แหละผมไม่ผมยืนอยู่เฉยๆอ่ะผมก็อ้วน พี่โต้งบอกพี่ดุลห้ามอ้วนนะเดี๋ยวเปิดกล้องแล้วบานเต็มจอ
โอ้ได้ครับพี่โต้งเดี๋ยวผมรีบรีดเลยครับผม อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวรีดนะอีกไม่กี่เดือน
เขาบอกคนอ้วนน่ะน่ารักคุณ เพราะฉะนั้นอ่ะมาอ้วนกันเถอะ ไม่ต้องผอมหรอก น้อยแบบ
ใช่ไหม
ผอมไปก็เท่านั้นน่ะคือ คนผอมนะ อะไรเขาเรียกว่ากินไม่อร่อยเออ กินไม่อร่อย คนอ้วนนี่โอ้โห
ไม่ได้คิดอะไร
เห็นกินอะไรก็มีความสุขเพราะมันหิวบ่อย
อืม
อ้วนยืนหนึ่งครับ
ตามเทรนนะตามเทรนกอดอุ่น